ปกติได้คือการปรับตัวนะครับ เครียดได้แต่ก็ต้องหายได้ ข้อที่2ก็คือการปรับใจฮะ แน่นอนนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้บนโลกใบนี้ นะครับ แม้กระทั่งอารมณ์เราเองนะฮะ แต่ถ้าเราฝึกเรื่องที่จะจัดการในสิ่งที่เราสามารถควบคุมมันได้เอง คือตัวเราเองเนี่ย มันก็จะเป็นจากการปรับใจ เดี๋ยวผมจะเห็นว่าทำไมเราถึงอารมณ์เสียง่าย มันมีกลไกอยู่นะครับ สุดท้ายคือ อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุขนะฮะ อันนี้คือเป้าหมายสำคัญ เราจะเห็นว่าทั้งเราเองนะครับ ที่เข้าไปที่ทำงานที่ออฟฟิศหรือที่ หน่วยงานต่างๆ เราจะเห็นว่าบางครั้งเราก็จะเจอคน ที่ทำให้เรารู้สึก อึดอัดตามไปด้วย กำลังคุยกันดีๆ คนนี้มาแล้ว บรรยากาศมันดูเสีย เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีหรือไม่น่ารัก แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเครียดอยู่ ไม่สบายใจอยู่ การแสดงออก มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันของเราคือวันที่ 17 มกราเนี่ยนะครับ ตอนเย็นๆช่วงประมาณ 3-4 โมงเย็นแล้วมันเป็นสัก 12 ล้านของเราเนี่ยนะฮะ ผมก็เชื่อว่าเราคงไม่อารมณ์เสียง่ายหรอกครับ ถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ย3ข้อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ปรับตัวได้ปรับใจได้อยู่กับผู้อื่นอย่างสงบสุขนะครับ